โหอย่างเท่ดูดิ นี่ แล้วก็จะมีในส่วน นี่เสื้อครับผมนี่เป็นไงเสื้อเท่ๆแล้วก็เป็นกางเกงเหมือนกระโปรงนะครับผมนี่เป็นไงแล้วก็รองเท้าแตะนี่สุดท้ายรองเท้าแตะนะครับผมโอ้อย่างเท่ ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โห เรียบ กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนรับนะครับผม รับอะไรวะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะแป๊บนึงอ๋อรับชุดนะครับในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับวันนี้พี่มาจะอัปเดตกิจกรรมให้ทุกอย่างเลยนะครับ จะบอกหมดเปลือกเลยในส่วนคลิปนี้ก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็พี่นะครับจะแจกเพชร Garena แจกเพชร Free Fire กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็ดูคลิปนี้จบแล้วก็แชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองเปิดสาธารณะแล้วก็แท็กเพื่อน5คนขึ้นไปกันด้วยนะครับมาโอเคก่อนจะไปดูในส่วนกิจกรรมรับชุดฟรีๆเนี่ยพี่ก็มีกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยเป็นในส่วนกิจกรรมหมัดน้ำแข็ง สถานสวงนั่นเองนะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ3 โมงเช้าเลยพี่ก็ทำการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับก็ใช้เพชรไปทั้งหมดเนี่ย 2,400 เพชรเลยทีเดียวนะครับพี่บอกเลยว่า ค่อนข้างเกลือนะครับผมนะแล้วก็คืนนี้เนี่ยมีกิจกรรมมาอีกนะครับเป็นในส่วนกิจกรรม ชุดเซ็ตแตงโมทั้งชายและหญิงนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรมเดียวกันเดี๋ยวพี่พามารีวิวนะครับพี่ก็ได้มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พามารีวิวเลยนะครับในส่วนคลิปนี้นะ เป็นการเก็บโทเค็นนะครับผมในส่วนกิจกรรมหมัดน้ำแข็งเนี่ยใครที่ยังไม่ได้รีบมาสุ่มเลยนะครับก็ถือว่าไม่เกลือนะพี่สุ่มมาไม่ถือว่าไม่เกลือนะเพราะว่าหมดไปประมาณ 2,000 กว่ายังไม่ถึง 2,000 กว่าคนอื่นก็ อยู่ประมาณนี้แหละนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูหมัดกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับผมก็หน้าตาหมัดเนี่ยประมาณนี้มาเข้ามาตรงนี้นี่เป็นไง อย่างเท่นะครับผมเป็นสีฟ้าเข้ากับเสื้อกางเกงลายปีกนกเลยนะพี่บอกว่าสุดๆบอกไว้ตรงนี้เลยว่าสุดๆมาโอเคก็จะมานี้แหละนะสำหรับหมัดที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วก็ไม่มีแล้วแหละมาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมรับชุดฟรีๆกันดีกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอรับตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับในส่วนตรงนี้นะ Free Fire World Series เหมือนกันนะครับกิจกรรมเดียวกันเลยก็คือวันที่8วันที่9เนี่ยรอรับได้เลยสำหรับตัวละครนะครับผม ตัวละครที่ collab นะครับมี6ตัวด้วยกันที่น้องๆชอบเล่นนะครับก็จะมีในส่วนใจโจต้าเคนะครับสกายเลอร์นะครับเอล็อกนะครับแล้วก็โคโน่นั่นเองนะครับผมรับฟรีๆกันเลยทดลอง3วันเท่านั้นนะครับส่วนวันนี้นะครับก็คือรับฟรีๆนี่นะครับผม ได้ทุกตัวนะครับผมอย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับมากดรับกันไปเลยนะครับผมปั๊บ เรียบร้อยนี่กดรับให้หมดไปเลยนะครับผมก็รับทุกตี 4ของทุกวันเลยนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่ 9 เลยนะครับผมรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับเป็นในส่วนตัวละครทดลองนั่นเองนะครับรับไปรัวๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมรับตัวละครฟรีๆนะครับผมก็อย่าลืมมารับกันแล้วก็จะมีในส่วนการเก็บโทเค็นกันด้วยการเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับนี่โทเค็นนี้นะแต่พี่พามาดูตรงนี้ นี่โทเค็น เคลลี่จำลองนั่นเองนะครับผมเพื่อจะมาแลกในส่วนการ์ดทองนะครับในส่วนชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็ตั๋วนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับในส่วนนี้ก็รับฟรีเหมือนกันนะครับที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนาะก็อย่าลืมมากดรับมันนะครับผมทดลอง3วันเนี่ยเราสะสมไปเรื่อยก็ได้หลายวันอยู่นะครับแต่ว่าที่ทีเด็ดเนี่ยก็คือวันที่8นั่นเองนะครับรับตัวละครที่ collab นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับส่วนตัวละครถาวรรับได้วันที่8นะครับเวลาตี 4เป็นต้นไปนะครับก็คือเราจะไม่ ได้ซ้ำแน่นอนเกมบอกไว้แล้วนะครับก็คือถ้าใครมีหมดทุกตัวเนี่ยก็จะรับเป็นการ์ดทองตัวนี้แทนนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในส่วนของฟรีแล้วก็หมัดน้ำแข็งนั่นเองมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series กันดีกว่าว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับผมในส่วนแรกนะครับผมในส่วนแรกก็จะเป็นหน้าแบนเนอร์นะครับเข้าเกมนะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับ วิดีโอตัวนี้ก็นำมาจาก IG ในส่วนเซิร์ฟบราซิลเลยนะครับนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมหน้าล็อบบี้โอ้โหอย่างเท่ดูดิเนี่ยฉากหลังก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเป็นโลโก้นะครับโลโก้ตัว S นะครับเป็น Free Fire World Series นั่นเองครับเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยนะครับจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับน่าจะเป็นการจัดการแข่งขันออนไลน์นะเพราะว่า โควิดนั่นเองนะครับก็จะมานี้สีเครื่องบินก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับมีทั้งกล่อง AirDrop เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยรูปร่างแบนเนอร์ก็จะประมาณนี้เลยตามรูปนี้นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนข้างในนะครับข้างในกิจกรรมเนี่ยกดเข้าไปตรงที่รูปเข็มกลัดเหมือนกิจกรรมเคียวไนท์นะครับผมเนี่ยก็จะรอกิจกรรมเปิดก็จะเป็นในส่วนรูปนะครับโลโก้ Free Fire World Series นะครับหน้าตากิจกรรมเนี่ยก็จะมีตัวละครที่เข้ามาใหม่ตัวนี้นี่เห็นไหม แอนดูนั่นเองนะครับผมตัวละครแอนดูนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเช็คอินนะครับผมในส่วนกล่องนี้น่าจะเป็นท่าทางอันใหม่อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจน่าจะได้ของฟรีแน่นอนนะครับผมในส่วนข้างในเนี่ยก็จะมีชุดฟรีๆกันด้วยนะครับในส่วนชุดผู้ชายตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มีชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายตรงนี้นะครับที่จะได้รับฟรีๆนะครับผมเป็นการเก็บตัวเคนมาแลกนั่นแหละนะครับเหมือนกิจกรรมการแข่งขันอะไรนะที่ผ่านมา FFSCS หรือเปล่าที่ผ่านมานะครับประมาณนั้นแหละคล้ายๆกันเลยนะครับน่าจะเหมือนกันเลยแหละนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับพี่ก็ยังไม่ขอการันตีแต่ว่า สัก 80-90% เลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนเซตแตงโมกันดีกว่านี่เซตชุดแตงโมนะครับที่จะเข้าไทยคืนนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่ในส่วนเซิร์ฟนอกเนี่ยเขามีแจกนะครับในส่วนตู้สุ่มตรงนี้นะครับเป็นตู้สุ่ม ตู้สุ่มอะไรอะโกรอยัลนะครับผมโกรอยัลเนาะ ตรงนี้ ตรงไหนนะตรงนี้เห็นไหม เฮ้ยไม่ใช่เอ้ยใช่แล้วอะไรวะเนี่ยก็เป็นตู้นี้เลยนะครับเห็นไหม พี่สุ่มทีเดียวออกเลยนะแม่งดวงโคตรเดียดู lucky พี่เด่นดูศูนย์น่ะพี่ได้แหละเห็นไหมเนี่ยก็จะมีในส่วนเสื้อนะครับนี่เป็นไงเสื้อ เป็นกระโปรงแล้วกันนะครับเป็นกระโปรงแล้วก็รองเท้าแตะนะครับ <laughs> แว่นตาแตงกวานะครับแล้วก็ทรงผมนี่มีฟองสบู่ด้วยนะครับเท่จัด บอกเลยว่าเท่จัดนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูใกล้ๆนะว่าเป็นยังไงนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีในส่วนอันนี้กล่องเนาะไม่น่าเกี่ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีแว่นตานี่เห็นไหม แว่นตาเป็นไงโอ้โหอย่างเท่ดูดิ นี่ แล้วก็จะมีในส่วน นี่เสื้อครับผมนี่เป็นไงเสื้อเท่ๆแล้วก็เป็นกางเกงเหมือนกระโปรงนะครับผมนี่เป็นไงแล้วก็รองเท้าแตะนี่สุดท้ายรองเท้าแตะนะครับผมปุ๊บอย่างเท่ ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหก็คือเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยมีทั้งชายและหญิงนะครับอยู่ในกิจกรรมเดียวกันเลยนะครับประมาณนี้รอกันได้เลยนะครับไม่เที่ยงคืนก็ตีสี่ไม่ตีสี่ก็4 โมงเช้านั่นเองครับประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมเซิร์ฟไทยเข้า3เวลานี้แน่นอนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมคร่าวๆแล้วก็นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาหาเพชร Free Fire กันนะครับใครที่อยากหาเพชร Free Fire อยู่เว็บนี้เลยนะครับ Limited Zone นั่นเองนะครับก็เข้ามาหน้าแรกเนี่ย ก็ล็อกอิน Facebook ได้เลยนะครับหรือว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็เข้ามาที่เติมเงินกันก่อนเลยนะครับก็จะมีระบบเติมเงินซอง wallet ของขวัญนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมดูวิธีได้เลยนะครับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็ดูวิธีการเติมได้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะเห็นไหมวิธีการเติมนี้พอเราเติมเสร็จเนี่ยมันก็จะมีให้คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับเราก็มาใส่ตรงนี้นี่แล้วก็วางแล้วก็เติมเงินตอนนี้เงินก็จะเข้าเป็นเครดิตนะครับแล้วก็มาสุ่มของรางวัลนะครับก็จะมีนี่สุ่มเพชร Free Fire นั่นเองนะครับนี่นะครับ9เครดิตเท่านั้นนะครับถูกสุดในประเทศไทยเลยนะครับผมพี่บอกเลยนะถูกสุดในประเทศไทยเลยนะครับเว็บอื่นน่าจะเป็น10 15 20ประมาณว่ากันไปนะครับแต่เว็บนี้9เครดิตนะครับโคตรคุ้มแล้วก็รางวัลใหญ่เนี่ย 14,788 เพชรเลยนะครับโอ้โหคุ้มจัดๆนะครับบอกเลยนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยสมัครแล้วก็เติมเครดิตเข้ามาสุ่มกันได้เลยนะครับพี่บอกเลยไม่มีวันเกลือแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับก็มาสอนรับชุดฟรีๆแล้วก็ในส่วนตัวละครฟรีๆกันยกเซิร์ฟนะครับไม่มีอะไรละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพี่ว่าจะมีคลิปรีวิวลูกซองยาวนั่นเองครับรอกันได้เลยกดกระดิ่งกดติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ